เฮ้ยว่าไงมีนา วันนี้ไปเที่ยวกับฉันเปล่า ไม่อะวันนี้ต้องติวหนังสืออะ โถวันอำลาแท้ๆ นายไม่เคยไปกินอะไรปาร์ตี้ฉลองกับเขากันเลย เนี่ยทุกคนเขากำลังเศร้ากันอยู่นะพวกนายไม่ไปกินน่ะ ทุกคนก็ต้องไปกินด้วย เหรอ เออสิจะไปปะล่ะ ตอนเนี้ยเขากำลังไปแล้วนะ จะไปเปล่า เออ ลองไปก็ได้ ให้มันได้อย่างนี้สิ มีนาซึ่งไปโดยไม่บอกพ่อแม่ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น วู้ฮู้ไปเลยพวกเราไปกันเลยยูฮู โอ้อร่อยมากเลย สนุกสนุกอร่อยอร่อย กินได้กินแต่โต๊ะเฮ้ยอร่อยมากเลยอร่อยมากโต๊ะเนี่ยอร่อยสุดสุด เอ๊ะพี่ทำไมลูกเรายังไม่กลับมาอีกอะ คงงานหนักมั้ง แล้วจะให้ทำไงล่ะ ส่งงานครูไปมั้งทุยไม่ใช่ไปบอกสอนอดิ ลูกเราหายไปไหนเราก็ไม่รู้ ดึกเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ยังไม่กลับมาอีก เออ นี่มันสอนอเหรอเนี่ยสน เออว่างั้นแหละป้ายมันก็จะร่วงแล้วเนาะ นั่นไง สอนอ ตำรวจที่มีไงหรือมีตำรวจนะ มีตำรวจแล้วเออไปหาดิ ทำไม เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกนิ่งๆเนาะ นี่มันโหนี่นา เราไม่เจอจริงๆอะยาย มาเร็วๆสิยาย ตาละวะ อ้า ก็ เกิด เหตุการณ์